รองแชมป์พรีเมียร์ลีกซีซั่นที่แล้วกับการเป็นเต็งสองของพรีเมียร์ลีกในซีซั่นที่จะถึงนี้อาร์เซนอลหวังได้มากน้อยแค่ไหนกับพรีเมียร์ลีกในซีซั่นใหม่วันนี้มาคุยกันเรื่องราวของปืนใหญ่อาร์เซนอลนะครับกับภาพรวมที่มีข่าวคราวกับการเสริมทัพรวมไปถึงการเดินหน้าเข้าสู่ช่วงของปรีซีซั่นจริงอาร์เซนอลเองก็เป็นทีมที่อุ่นเครื่องแล้วด้วยซ้ำไปนะครับแต่ว่าเป็นการอุ่นเครื่องแบบปิดนะครับก็เป็นผู้เล่นที่กลับมาซ้อมก่อนหน้านี้ก็เหมือนยืดเส้นยืดสายกันแหละครับอันนั้นก็ถือว่าเป็นการเริ่มต้นปรีซีซั่นใหม่อย่างเป็นทางการเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับอาร์เซนอล ย้ำอีกทีครับตอนนี้ผมมีกิจกรรมที่ทำร่วมกับทาง wowfootball นะครับจัดอบรมผู้บรรยายและครีเอเตอร์ด้านฟุตบอลนะครับเราสอนตั้งแต่การพูดสอนการหาข้อมูลก่อนการบรรยายฟุตบอลเทคนิคการบรรยายฟุตบอลกติกาฟุตบอลรวมไปถึง แท็กติกต่างๆวิธีการเรียกตำแหน่งต่างๆแบบถูกต้องเรามีสอนหมดนะครับรวมไปถึงมีอินฟลูเอนเซอร์ชื่อดังมา ให้แรงบันดาลใจเพื่อท่านจะออกมาทำช่องตัวเองก็สามารถทำได้นะครับคนที่จะมาอบรมก็มีทั้งน้าหังปั่นโค้งโค้งพี่โอ๊ตนิติกรการเวก รวมไปถึง เปาโค้ชศิวกรเปาฟีฟ่าก็มาให้ความรู้นะครับก็ติดตาม เรื่องของการรับสมัครขออภัยติดตามในเรื่องของการสมัครรวมไปถึงโทรสอบถามได้ตามเบอร์ที่ผมขึ้นอยู่เลยนะครับมาพูดถึงเรื่องของอาร์เซนอลกันนะครับซีซั่นที่แล้วแน่นอนละครับความน่าประทับใจความยอดเยี่ยมในการทำงานของมิเกลอาร์เตต้าพาทีมเบียดลุ้นแชมป์แต่ว่าก็อาจจะอกหักแต่นั่นคือผลงานชิ้นโบแดงจริงๆนะครับอาร์เตต้าดูจะไม่พอใจแล้วก็พยายามที่จะหาจุดเปลี่ยนแปลงที่ทำให้ทีมดีขึ้นซึ่งว่าตามตรงอาร์เซนอลที่ทำผลงานได้ในซีซั่นที่แล้วเนี่ยจุดอ่อนหาได้ ไม่เยอะเลยนะครับโอเคแหละที่เราเห็นชัดเจนที่สุดก็คงจะเป็นแนวรับเมื่อวิลเลียมซาลิบาเจ็บไปแล้วก็ทีมเป๋ตรงนี้คือเรื่องที่เห็นชัดที่สุดนะครับ ดังนั้นการเติมการเสริมเข้ามาเนี่ยมันก็ไม่ง่ายเท่าไหร่สำหรับอาร์เซนอลที่จะยกระดับจากทีมที่ดีอยู่แล้วให้มันดีขึ้นกว่าเดิมนะครับโอเคแหละในการเสริมทัพได้ผู้เล่นอย่างไคฮาแวร์ตเข้ามาเสริมแทนที่ของผู้เล่นที่ออกไปอย่างกรานิตชาก้าขณะที่ เรื่องราวของกองกลางตัวรับค่าตัวร้อยล้านอย่างเดแคนไรซ์ตอนนี้ก็รอเพียงแค่ทางอาร์เซนอลตรวจเอกสารขั้นสุดท้ายในเรื่องของสัญญาก็น่าจะจบแล้วก็รวมไปถึงชูเลียนทิมเบอร์แนวรับที่ก็เป็นแนวรับ ออกบอลด้วยเท้าได้ดี แล้วก็เป็นนักเตะที่มีพรสวรรค์คนหนึ่ง นั่นคือ สาม คนหลักๆนะครับที่อาร์เซนอลจะดึงเข้ามาในซีซั่นนี้ ขณะที่ตัวที่กลับมาแล้วมีน่าจะมีผลกับทีมไม่น้อยก็คือบาโลกุลนะครับที่ไปประสบความสำเร็จในการเล่นกับลีกเอิงฝรั่งเศสมาก็จะกลับมาอยู่ในทีมอีกครั้งหนึ่งแต่ว่าทีมก็มีข่าวจะขายแต่ก็ต้องรอดูว่าสุดท้ายพออยู่ในช่วง pre-season แล้วการตัดสินใจของอาร์เตต้าเมื่อได้ร่วมงานกับบาโลกุลรวมไปถึงทีมที่จะซื้อบาโลกุลจะให้เม็ดเงินขนาดไหน ซึ่งผมมองจุดเปลี่ยนตรงนี้ว่าถ้าขายบาโลกุลได้ค่าตัวแบบที่อาร์เซนอลต้องการ ก็มีโอกาสครับที่เราจะได้เห็นตัวรุกหรือว่ากองหน้าตัวเป้าที่จะเข้ามาแทนที่ของบาโลกุลก็เป็นไปได้เหมือนกัน พูดถึงการเสริมทัพของอาร์เซนอลผมประทับใจมากๆนะครับใช้คำนี้ได้เลยนะครับโดยเฉพาะในรายของไคฮาแวร์ตนะครับหลายๆคนอาจจะดูไคฮาแวร์ตเล่นกับเชลซีแล้วไม่ถึงกับประทับใจเท่าไหร่ก็ต้องเข้าใจอย่างนะครับว่าไคฮาแวร์ตในการเล่นกับเชลซีนั่นนะเขาขึ้นไปเล่นเป็นกองหน้าตัวเป้าแต่กับอาร์เซนอลไม่ได้เป็นกองหน้าตัวเป้าแน่ๆนะครับเพราะสิ่งที่ฮาแวร์ตทำได้ดีในการเล่นตั้งแต่กับเลเวอร์คูเซ่นแล้วเนี่ยก็คือการเป็นมิดฟิลด์ตัวรุกที่เอาตัวเองเข้าไปทำประตูในกรอบเขตโทษอันนี้ฮาแวร์ตเก่งมากๆนะครับดังนั้นการเล่นกับอาร์เซนอล หลายๆคนสงสัยว่าเอ๊ะ ตรงไหนคือจุดที่ฮาแวร์ตจะทำให้อาร์เซนอลและก็ตัวฮาแวร์ตไปด้วยกันแล้ว perfect ที่สุดผมมองว่าตำแหน่งของกานิชาก้าที่ย้ายออกไปอยู่กับเลเวอร์คูเซ่นนี่คือตำแหน่งที่ perfect สำหรับ ผู้เล่นอย่างไคฮาแวร์ตแล้วก็กับระบบของอาร์เตต้ามากๆนะครับอย่าลืมว่าอาร์เซนอลเมื่อเป็นฝ่ายที่ได้เล่นเกมรุกเป็นฝ่ายที่ครองบอลเนี่ยกลางรับพวกเขาจะมีแค่คนเดียวปกติก็จะเป็นโทมัสปาเตหรือแม้กระทั่งจะเป็นจอร์จินโญ่ไม่แน่ซีซั่นนี้ก็อาจจะเป็นเดแคนไรซ์ดังนั้นหมายความว่าถ้าเดแคนไรซ์ยืนกลางรับคนเดียว เก็บหมดแน่นอนครับเดแคนไรซ์จะเคลียร์ทุกอย่างในการตัดเกมในการเล่นในการป้องกันเกมสวนกลับของคู่ต่อสู้ได้ดีมากๆขณะที่อีกสองคนที่จะหุบเข้ามาช่วยไม่ว่าจะเป็นซินเชนโกหรือแม้กระทั่งเบนไวท์ก็จะทำให้กลางของอาร์เซนอลเมื่อเป็นฝ่ายเล่นเกมรุกเนี่ยจะมีสามคน แต่คนที่จะขึ้นไปเข้าไปอยู่ในกรอบเขตโทษอีกคนนึงก็คือไคฮาแวร์ตดังนั้นเราจะได้เห็นเลยนะครับว่ากานิชาก้าซีซั่นที่แล้วเนี่ย เปลี่ยนเป็นชาก้าอีกคนหนึ่งเลยทีเดียวเขาเข้าไปอยู่ในกรอบมีโอกาสทำประตูมีโอกาสจ่ายให้เพื่อนทำประตูเยอะแยะมากมายจนผลให้กานิชาก้ามีซีซั่นที่ดีที่สุดซีซั่นของอาร์เซนอลขนาดนั่นกานิชาก้านะครับชาก้าไม่ได้เป็นผู้เล่นที่เล่นในกรอบเก่งสักเท่าไหร่แต่ด้วยตำแหน่งที่ยืนด้วยระบบด้วยโอกาสที่เขามีเนี่ยก็ทำให้ เขายิงประตูได้เป็นกอบเป็นกำลองคิดดูว่าถ้าการยืนตรงนั้นเนี่ยเปลี่ยนเป็นไคฮาแวร์ตแน่นอนครับศักยภาพในการทำประตูเซนบอลในการเล่นในกรอบเนี่ยเก่งกว่ากนิชาก้าเยอะมากๆดังนั้น ตรงนี้หายห่วงเลยครับผมว่ายิ่งมีไคฮาแวร์ตเข้าไปช่วยในกรอบอีกคนนึงเนี่ยโอ้โหกองหน้าของอาร์เซนอลที่ส่วนใหญ่เป็นผู้เล่นที่รูปร่างไม่ใหญ่ไม่ว่าเป็นไกบริเชซุสรวมไปถึงมาติเนลลี่บุคโยซาก้าจะได้ประโยชน์จากไคฮาแวร์ตในการเข้าไปอยู่ในกรอบในเรื่องของลูกกลางอากาศอีกเยอะมากนั้นตรงนี้ผมรู้สึกเลยว่า เป็นการซื้อที่ผมประทับใจมากๆรวมไปถึงเดแคนไรท์อย่างที่บอกไปโอเคแหละการเล่นเกมรับของเดแคนไรท์ตัวใหญ่ แล้วก็วิ่งไม่มีหมด เข้าสกัดบอลได้อย่างแข็งแกร่ง อันเนี้ยก็จะมาตอบโจทย์โอเคเขาอาจจะไม่ได้ถึงกับมีจังหวะการผมใช้คำว่าเป็นมิดฟิลด์ที่ผ่อนหนักหรือว่าดึงจังหวะเกมอันนี้อาจจะไม่ใช่เรื่องเด่นของเดแคนไรท์โอเคจุดเด่นในการแย่งบอลนี่คือสิ่งสำคัญมากๆในการวิ่งไล่ล่าเกมรุกคู่ต่อสู้อันนี้คือสิ่งที่เดแคนไรท์จะช่วยอาร์เซนอลได้เยอะมากๆส่วนแนวรับอย่างชูเดนทิมเบอร์ก็แน่นอนละครับถ้าเข้ามา การที่ซาลิบามีปัญหาการบาดเจ็บแล้วก็ทีมเป๋ไปก็จะถูกทดแทนด้วยชูเดนทิมเบอร์ก็จะทำให้ ผลกระทบเมื่อขาดเซนเตอร์คนใดคนหนึ่งมันลดลงไปเพราะว่าความใกล้กันของเซนเตอร์ตัวจริงกับตัวสำรองมันจะมีมากขึ้นไม่เหมือนกับที่สุดท้ายมาเป็น คิวีอ หรือว่าจะมาเป็นร็อบโฮดิงกับเซนเตอร์ตัวจริงเนี่ยมันยังมันยังห่างกันไปหน่อย ถ้าเรามองภาพรวมอย่างที่ผมบอกนะครับโอเคถ้าขายบาโลกุลได้อาจจะมีกองหน้าเข้ามาไหมรวมไปถึงผมก็เชื่อว่า ดีลเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์ที่ อาร์เซนอลแล้วก็บอร์ดบริหารอาร์เซนอลพร้อมที่จะดึงมาเนี่ยผมว่าอาร์เซนอลตอนนี้ทำงานได้ดีมากถ้ามีเอาแบบฝันๆเลยนะผมว่าโอ้โห ถ้าเจาคันเซโลกับแมนซิตี้เนี่ยเคลียร์กันได้ลงตัวว่าปล่อยให้กับทีมอย่างอาร์เซนอลได้นะผมว่าถ้าได้มาเนี่ยเป็นดีลที่ perfect เลยนะครับ โอ้จะทำให้มิเกลอาร์เตต้าเนี่ยมีอาวุธใช้งานแบบ โอ้โหทรงประสิทธิภาพในการเล่นวิธีฟุตบอลของอาร์เตต้าอีกแบบสมบูรณ์มากๆนั่นคือภาพรวมของอาร์เซนอลครับในการ ในทีมที่จะลุยในซีซั่นต่อไปแต่สิ่งที่อาร์เซนอลต้องเผชิญก็คือการต้องเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกด้วยอันนี้เป็นสิ่งที่ต้องดูการปรับตัวของอาร์เซนอล แบบ จริงๆจังๆเลยนะครับหลายๆทีมเราเห็นแล้วว่าเมื่อคุณต้องเล่นแชมเปี้ยนส์ลีกกับพรีเมียร์ลีก ทีมคุณยังแกร่งไม่พอยังไม่มี squad ทีมที่ใหญ่มากพอมันจะมีปัญหาในเรื่องของ ความล้ารวมไปถึง วิธีการของโค้ชด้วยจากที่ โอเคละอาร์เซนอลอาจจะได้อาจจะมีเครื่องทดลองในการเล่นยูโรป้าเมื่อซีซั่นที่แล้วแต่อย่าลืมว่ายูโรป้าอาร์เซนอลเปลี่ยนทีมแทบจะทุกนัดแล้วก็เอาตัวจริงลงแค่ครึ่งเดียว แต่กับแชมเปี้ยนส์ลีกเนี่ยมันต้องตัวจริงทุกเกมเพราะนั้นผมว่านี่เป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่มันจะส่งผลต่อพรีเมียร์ลีกมากน้อยแค่ไหนคือเรื่องที่ น่าสนใจและก็น่าติดตามแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นการทำงานของทีมงานบริหารของอาร์เซนอลเป็นเรื่องที่ น่าตื่นเต้นมากครับเก็บผู้เล่นที่มีอยู่ไว้ต่อสัญญาอย่างซาลีบาได้ดึงผู้เล่นเข้ามาแบบที่มีคุณภาพระดับผมใช้คำว่าเกรด เอ ได้เลยทีเดียวก็ต้องรอดูครับปีนี้จะไปได้ไกลขนาดไหนจะมีถ้วยสักหนึ่งรายการหรือเปล่าแล้วก็จะ เบียดกับการลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกกับทีมอย่างแมนซิตี้ได้อีกหรือไม่คือเรื่องที่น่าสนใจมากๆเราในช่อง wowfootball ก็จะทำคลิปของอาร์เซนอลเรื่อยๆแบบเดิมนะครับอย่าลืมฝากกด Subscribe ฝากกดติดตามไว้ด้วยแล้วก็ใครอยากจะสมัครกับ การเรียน คอร์สอบรมฟุตบอลก็สมัครได้เลยนะครับวันนี้ผมวาว จารุวัฒน์ลาไปแล้วสวัสดีครับ